ตามปกตินั่นแหละ แต่ผมจะบอกก่อนว่าสถานที่ตรงเนี้ย มันเคยมีแบบ มีคนมากินเหล้าแล้วก็ตกน้ำตายอะนะน้ำแล้วเขาหาศพไม่เจอใช่ไหม
อืม
พอตอนน้ำลงอ่ะเขาก็ไปเจอศพ นอนกอดเสาอยู่ข้างล่างอะนะน้ำ อ่าแล้วฝั่งตรงข้ามอะมันเป็นศาลาเก่าใช่ป่ะ
อืม
ไอ้ศาลาเก่านั้นอ่ะ เคยมีวัยรุ่นอะนะน้ำท้องประมาณ6-7 เดือนอ่ะครับ เขาไปผูกคอตายตรงศาลานั้นอ่ะศาลาฝั่งตรงข้ามอืม แล้ววันนั้นที่ผมไปตกปลากันเนี่ยคือ มันมืดมากใช่ป่ะนะครับคือมันเป็นที่ที่แบบว่าเป็นเหมือนที่สาธารณะนะ แต่มันมีคนดูแลนะอืม ก็คือถ้ามากินเหล้ากันเสียงดังเนี้ยคือเขาจะปิดไฟนะนะปิดมืดเลยนะคือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ คือมองเห็นแต่แม่น้ำกับทางที่เรานั่ง อืม เสร็จวันนั้นน่ะที่ผมไปตกปลากันเนี่ยมันมืดหมดเลยนะน้ำคือเหมือนเขาปิดไฟไล่พวกขี้เมาอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยไปตกปลากัน7
อ๋อ
คนนะเบ็ดคนละคันก็ตีกันไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยทาง ข้างหน้าก็เป็น ริมน้ำนะเออ พอตีไปปุ๊บเนี่ยนะน้ำ ตัวแรกไม่ใช่ปลา และตัวที่สองก็ไม่ใช่ปลานะน้ำไอตัวแรกอะที่มันกินเนี่ย คือมันดึงอะเหมือนปลาตอดปกติแหละอ่าแรงเยอะอะแรงมากเลยนะนะ แต่พอเอาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นมือนะน้ำมันเป็นช่วงข้อมือเราเนี่ย ดิ้นอยู่ในน้ำอะนะน้ำพอนึกภาพออกป่ะมันตีน้ำบานเลยนะ มันตีน้ำแบบมันเหมือนปลานะน้ำคืออยู่ในน้ำอะเป็นปลา แต่พอเอาขึ้นมาหน่อยอะ พอปากปลาเหนือน้ำอะคือมันเป็นข้อมืออะนะน้ำอ่า แล้วมาตัวที่สองก็ไม่ใช่ปลาอีกนะน้ำ แต่ไม่ใช่มือมันคือข้อเท้าอะ นะน้ำเคยใส่
คือตกด้วยชิ้นส่วนมนุษย์เหรอ
ถุงเท้าสั้นไหมใช่ครับ นะน้ำเคย ใส่ถุงเท้าข้อสั้นไหมนะน้ำที่มันจะรัดแค่ช่วงอะ ช่วงตรงข้อพอดีเราอะ อ่านั่นแหละ นั่นแหละ ไอตัวที่สองก็เป็นข้อเท้านั่นแหละครับ เป็นข้อเท้าขึ้นมาแล้วมันก็ดีดซ้ายดีดขวานะครับอืม
คือมันเป็นข้อเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ที่มันที่ตอนที่มันอยู่ในน้ำมันดิ้นได้เหมือนปลาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแต่มันตีน้ำแรงมากเลยนะนะ
มันอาจจะมีตัว
ไอตัวแรกอะ
มันอาจจะเป็นปลาหรืออะไรกิน
มัน
กินอยู่หรือเปล่า แล้วเราไปแย่งมันเปล่า
มันเป็นมือเราเนี่ยนะน้ำมันเป็นมือคนเนี่ยนะที่ติดเบ็ดขึ้นมา
รู้ก็ ใช่คราวนี้ว่าเบ็ดมันไปเกี่ยวโดนมือใช่ไหมมันอาจจะแบบว่าปลามัน
อ่า ใช่
กัดอยู่กินอยู่หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม นั่นแหละ <coughs> ผมก็เลยบอกว่าให้เขาอ่ะให้รุ่นพี่อ่ะตัดเอ็นทิ้งแล้วก็หันหลังอ่ะนะครับ ทั้งสองคันเลยนะ
คือทิ้ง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 ไอตัวเบ็ดไปเลยนะ
คือตัดแค่สายเอ็นอะนะน้ำแล้วมันก็จะขาดไปใช่ไหมแล้วมันก็หลุดไปเลยอ่าทั้งสองตัวเลย แล้วพอมาตัวที่สามอะนะน้ำ ตามศาสนาเราใช่ไหมเราก็ กล่าวว่าบิสมิลลาห์ใช่ป่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมปุ๊บแล้วเราก็ตีไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ไม่เจออะไรเลยนะนะปกติ ได้ปลากลับบ้านมาวันนั้นห้าตัวมั้งอ่า แล้วทีเนี้ยจะกลับบ้านแล้วใช่ป่ะนะนะ ก็ดูหาของใส่อ่ะคือหาของใส่ปลานะคือมันไม่มีถุงอ่ะ หาถุงใส่ก็ไม่มีใช่ป่ะ แล้วไอ้ตรงข้างๆมันเป็นศาลจีนอะนะน้ำผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเป็นศาลจีนแดงๆออกใหญ่ๆอยู่นะอืม แล้วผัดมาตรงนั้นอาจจะเป็นห้องเช่าทั้งแถวเลย เป็นสองชั้นอ่ะอืม แล้วผมเห็นเชือกอยู่เส้นหนึ่งอ่ะนะน้ำมันยาวถึงน้ำเลย ยาวมากนะน้ำถึงน้ำเลยผมก็เลยเอามาร้อยเหงือกปลา อ่ะ เสร็จแล้วผมก็มาร้อยเหงือกปลาปุ๊บ นะน้ำเชื่อไหมอ่ะปลาผมเพิ่งตกมามันยังไม่ตายเลยอะ พอร้อยไปเนี่ยมัน มีกลิ่นเหมือนแบบ
เน่า
อะไรเน่าๆเหม็นๆก็ไม่รู้อ่ะใช่ แล้ว ผมก็เลย ร้อยไปเรื่อยๆอ่ะร้อยร้อยไปจนครบห้าตัวนะครับ แล้วก็กลับบ้านแล้วพอกลับบ้านเนี่ยมีรุ่นน้องคนหนึ่งอ่ะ หนึ่งในเจ็ดอ่ะ ก็บอกว่า บางมาได้กลิ่นธูปไหมผมก็เลยบอกว่าได้กลิ่นแล้วมึงจะพูดทำไมนี่มันกี่โมงแล้วมันตีสองกว่าแล้วอ่ะอืม
อยากให้พักไป
แล้วใครจะมาจุดธูปนะผมถามหน่อยดิเออเวลานั้นอ่ะมันมืดมากนะ เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยเดินกลับบ้านไปแต่ปลาผมผัดกันถือนะคือตัวมันใหญ่มันหนักใช่ป่ะ หางมันก็ละพื้นจนถึงบ้านอืมประมาณเกือบ2 กิโลได้มั้งกว่าจะเดินถึงบ้านอ่ะอืม กลิ่นธูปก็ไม่หยุดแล้วนะน้ำเชื่อป่ะ กลิ่นธูปก็ยังไม่หมดอ่ะนะน้ำจนถึงบ้านอ่ะผมก็เลยว่าเอ้ยทำไมมันกลิ่นธูปทำไมมันมาไกลจังอะไรขนาดเนี้ย ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรใช่ป่ะ เสร็จแล้ว พอถึงบ้านอ่ะผมก็เอามีดใช่ป่ะนะน้ำมาผ่าไส้อ่ะปลาออกเพื่อแช่ใช่ไหม เพื่อแช่แล้วทีเนี้ยบ้านเช่าผมไม่มีน้ำแข็งใช่ป่ะนะ เอาง่ายๆคือถ้าผมหันหลังให้บ้านเช่าใช่ไหมบ้านเช่าผมก็อยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วทางขวามือผมเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ แล้วตรงหน้าผมเนี่ยจะเป็นก๊อกก๊อกน้ำก๊อกหนึ่งโดโดขึ้นมาตามบ้านเช่ากรุงเทพก็แบบนี้แหละ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นราวบันไดเพื่อขึ้นไปชั้นสอง ตอนน้ำเคยไปบ้านเก่าไหมบ้านเช่าตาซาที่ผมเคยอยู่อ่ะ อ่านั่นแหละคือสภาพแบบนั้นเลย ก็โทรมๆหน่อยใช่ป่ะครับแล้วห้องน้ำก็จะเก่าๆทางขวามือเนี่ย ผมก็ล้างไส้ปลานะน้ำแล้วเชือกเส้นนั้นนะผมก็เอาแขวนไว้ที่ก๊อก ทีเนี้ยผมก็ล้างไส้ปลา เอาไส้ออกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเอาไส้ออกครบห้าตัวเสร็จแล้วผมก็บอกรุ่นน้องอ่ะคนหนึ่งในเจ็ดอ่ะคือ มันก็อยู่บ้านข้างบนหัวผมเนี่ย มันเป็นลูกเจ้าของบ้านอ่ะเนาะเป็นหลานเจ้าของบ้าน ผมก็เลยใช้มันบอกว่าบีไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อย5 บาทมาแช่ปลาอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทอดกินกัน เสร็จแล้ว มันก็ผมก็ไม่รู้นะว่ามันออกไปตอนไหนนะนะ ผมดูในห้องน้ำอะนะคือบ้านเช่าเนอะมันก็เหมือนมีคนอยู่ข้างในอะนะอยู่ในห้องน้ำเนี่ย เออตอนแรกผมก็คิดว่าไอบีใช่ป่ะนะผมก็เลยบอกว่าไอบีกูบอกให้มึงไปซื้อน้ำแข็งมาไง สักพักนึงนะน้ำเชื่อไหมไอบีมันเดินกลับมาแล้วถือถุงน้ำแข็งมาด้วย แล้วผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้ว ใครอยู่ในห้องน้ำวะบีมึงดูดิผมเลยบอกว่าให้มันดูแล้วมันก็เปิดประตูเข้าไปดูนะ ไม่เจอใคร แล้วไอ้เงาที่ผมเห็นนั่นน่ะคือใคร อ่ะ เออ น้ำได้ยินไหมเนี่ย
ยินฟังอยู่
อ่านั่นแหละแล้วผมก็เลยบอกว่าเอ้ยแล้วเมื่อกี้นี้เห็นเงาในห้องน้ำอ่ะคือใครว่ามึงดูดิมึงลองเปิดไฟดูดิ เปิดดูก็ไม่มีใครนะน้ำคือทางเข้าห้องน้ำมันทางเดียวใช่ป่ะ อืมประตูเก่าๆมันก็ทางเดียวอะนะน้ำคือก็งงไงว่าเอ้าใครวะ เอาแล้วมึงไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแล้วใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ เสร็จแล้วก็แช่ปลาเสร็จใช่ป่ะนะน้ำ แล้วผมก็ด้วยความสงสัยเนาะผมอยู่กับนาน้ำมาผมความรู้น้อยอยู่แล้วใช่ป่ะ ผมก็เลยถามพวกมันอ่ะนาน้ำ พวกฟีนวานอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมอยู่กับน้าน้ำความรู้น้อยอยู่แล้ว
ไอ้เรื่องแบบนี้ไงนะน้ำแบบเรื่องหลอนๆแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ไง เออ
อ๋อ
ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เลยเข้าบ้านนอนนะ
โอเค
ก็จะมีผมมีฟีนมีวานใช่ป่ะแล้วก็มีโต๊ะอยู่แก่ๆนอนอยู่ก็คือยายแหละ
อืมอืม
ถ้าคนฟังเขาจะไม่รู้ก็คือยายอะ ยายนอนอยู่คนหนึ่งคือยายนอนนอนป่วยอยู่อะ อยู่ตรงหน้าประตู เสร็จแล้วผมอะก็ถามน้องบอกว่าเอ้ยวานฟีนผีตายโหงเป็นไงวะ นาน้ำเชื่อป่ะมันพูดคำว่า ก็อย่างเช่นมึงกับกูนั่งคุยกันเนี่ยแล้วกูเอาปืนยิงมึงโดยที่มึงไม่รู้ตัวเนี่ยปั้งปั้งเดียวของวันนั้นน่ะน้ำไฟดับทั้งบ้านเลย อืมแค่ปั้งปั้งเดียววันนั้นอ่ะแต่ข้างบ้านอ่ะก็คือบ้านยายแหม่มใช่ไหม ผมยังได้ยินเสียงพัดลมยายแหม่มปั่นอยู่เลย คือเสียงพัดลมมันดังอ่ะเออผมยังได้ยินเสียงปั่นอยู่เลยแก๊ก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 อยู่เลยใช่แต่บ้านคนอื่นเขาไฟไม่ดับไงแต่ของผมเนี่ยคือดับ
คือบ้านอื่นไฟไม่ดับแหละ
ผมก็เลยงงไงนะน้ำว่าเอ้ยยังไงวะตกลง ผมก็เลยบอกให้มันออกไปดูกันใช่ไหมนะน้ำว่า ข้างบ้านเราอะดับไหมทำไมดับแต่บ้านเราบ้านเดียว อืมก็ไม่มีใครกล้าออกนะน้ำ ก็พอสักพักหนึ่งไฟก็ติดปกติอืม แล้วทีนี้ ก็นอนตื่นใช่ไหมนะน้ำยันเช้าแล้วเพื่อนนะผมก็เดินไปส่งตอนเช้า แล้วก็เดินผ่านบ้านย่าปู่รุนอ่ะ ที่เขาเป็นร่างทรงใช่ไหมนะน้ำใช่ไหมที่เขาพอที่จะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาบอกว่าเอ้าเมื่อกี้เดินเดินไปส่งเพื่อนกี่คนเขาถามผมอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าผมเดินไปส่งเพื่อนคนนึงแล้วก็ผมด้วยเดินไปด้วย ก็สองคนไงย่าใช่ป่ะก็บอกเขา เขาเลยบอกว่า อ้าวเมื่อกี้เห็นเดินไปสามคนเออผมก็เลยบอกว่าสามคนได้ไงย่าผมเดินไปสองคนเออเขาบอกว่าอ้าวไปส่งเพื่อน แล้วทำไมกลับมาสองคนน่ะเขาถามอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่มีนี่ผมเดินมาคนเดียวผมก็เดินกลับคนเดียวใช่ป่ะ เขาบอกว่าเนี่ย ที่อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนขายาว อยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมหันไปก็มองไม่เห็นใครอะนะ เพราะว่าคือเรามองไม่เห็นไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมผมพูดถูกป่ะเพราะว่าเรามันมองไม่เห็นอยู่แล้วผมก็เลย บอกว่าอ้าวแล้วมันเขามายังไงอะไรเงี้ยเขาเลยถามว่าเชือกที่เอามาเมื่อคืนน่ะอยู่ไหน เออเขาเลยถามว่าเชือกที่เอามาเมื่อคืนน่ะอยู่ไหน ผมก็เลยบอกว่าน่าจะอยู่หน้าบ้านแหละครับ เขาบอกว่าให้เอาไปคืนซะก่อนที่เขาจะเอาชีวิตคนใดคนหนึ่ง พวกมึงหนึ่งในเจ็ดคน ตอนนั้นที่ไม่ได้เล่าเลยนะว่าเราไปกันเจ็ดคน ไปกับใครบ้างแต่เขารู้จำนวนอะนะว่าไปกันเมื่อคืนน่ะเจ็ดคนแล้วเอาเชือกอะไรมาให้เอาไปคืนเขา ผมก็เลย เชือกอะไรผมก็ยังนึกไม่ออกเนอะนะ และเชือกเส้นนั้นอ่ะดีนะที่ไม่หายคือมันเป็นบ้านเช่าอยู่แล้วใช่ไหมนะน้ำคือก๊อกมันก็ใช้กันหลายคนใช่ไหมเหมือนห้องน้ำอ่ะมันก็ใช้กันหลายคนผมก็ไม่รู้ กลับมา สักพักหนึ่งถึงบ้าน ป้าแหม่มก็บอกว่า เมื่อคืนอ่ะเพื่อนมึงอีกคนนึงอ่ะทำไมไม่ยอมเอาเข้าบ้าน อืม คือเข้าบ้านกันหมดแล้วนะ น้ำ คือต่างคนก็แตกแยกต่างแยกย้ายกลับบ้านกันหมดแล้ว เขาถามว่าแล้วผมก็เลยถามเขาบอกว่าเอ้าใครอ่ะ เขาบอกว่าเสื้อสีขาวกางเกงยีนขายาวพูดเหมือนย่าเห็นเลยอ่ะ อืม เขาบอกว่ายืนรออยู่ตรงหน้าประตูมึงอ่ะหน้าประตูบ้านอ่ะทำไมไม่ให้เพื่อนเข้าบ้านด้วย ถามผมอย่างนี้แล้วผมก็หันไปมองเชือกอ่ะนะน้ำ เลือดท่วมเชือกเลยนะน้ำคือเมื่อคืนนี้ร้อยเหงือกปลามาใช่ปะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ล้างออก ผมก็เลยเอาเชือกนั้นไปให้ย่าดู ย่าก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าตามเชือกเส้นเนี้ยมาให้ผมเอาไปคืนที่เขาซะเออ ผมก็เลยเอาไปคืน คือก่อนที่จะไปเนี่ยนะมันต้องข้ามถนนสองเลนใช่ไหม ฝั่งเราเนี่ยสองเลนแล้วฝั่งนู้นน่ะสองเลน ผมมาข้ามถนนไม่เก่งใช่ป่ะนะน้ำ ตอนนั้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่อะก็ยังข้ามถนนไม่เก่ง
อ่ะ
ผมก็เลยบอกว่าบี มึงข้ามถนนเก่งที่สุดในกลุ่ม ให้มันเอาเชือกกลับไปคืนที่เดิม น้าน้ำเชื่อป่ะพอข้ามถนนได้ไปครึ่งเลนเองนะน้ำ หน้ามันเกือบถูกับรถเมล์แล้วอะ อีกนิดเดียวเองนะน้ำผมดึงเสื้อมันกลับมา
ทำไมอ่ะ
คือก็อย่างที่ย่าบอกไงเขาบอกว่าจะเอาชีวิตคนใดคนหนึ่งไปหนึ่งในเจ็ดอะนะน้ำจำได้ปะ
อืมอืม
อ่าเขาบอกว่าจะเอาหนึ่งคนใดไปหนึ่งในเจ็ดคนน่ะจะเอาใครไปก็ได้คนหนึ่งอ่ะเออผมก็คิดว่าต้องเป็นมันแน่เลยที่เขาจะเอาไปผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงข้ามถนนเก่งที่สุดในกลุ่มทำไม เกือบ รถเมล์เกือบเหยียบแล้วเนี่ยผมก็บอกมัน มันก็บอกว่ามันไม่เห็นรถเมล์นะนะ หน้าถูรถเมล์แล้วเนี่ย คือถ้าถูไปหน้าตัวมันก็คงอยู่ใต้รถอ่ะเออ ผมก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้วยกันอืมก็เดินไปพร้อมกันนะก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วผมเป็นอิสลามใช่ไหมผมก็เลยไม่ได้ยกมือไหว้ผมก็เลยบอกว่าแค่เอาเชือกผูกเหมือนเดิมอะนะแล้วเอาเชือก ให้มันจุ่มน้ำเหมือนเดิมอะที่ราวนั่นแหละ ก็คือเหมือนว่า ยังไงอะ เชือกเส้นนั้นนะมัน เหมือนเขาผูกคอตายหรือเปล่านะน้ำแล้วผมก็เอามาร้อยเหงือกปลา
เออเขาไม่ได้เก็บเชือกไป
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมเคยเล่าให้น้ำฟังแหละ ใช่เขาเหมือนเอามาปล่อยอะนะน้ำผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่คือปลายเชือกมันจุ่มยันน้ำเลยนะ
เหมือนเขาแค่ตัด เหมือนเขาแค่ตัดเชือกออกแล้วก็เอาร่างลงไปมั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้นนะ ก็เอาไปคืนแล้วก็ยกมือแบบเหมือนว่ากำธูปไว้ตรงหน้าอกอะนะน้ำแล้วก็บอกเขาว่าผมขอโทษที่ผมไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็บอกเขา เพราะว่าผมขอโทษครับผมไม่รู้อะไรเงี้ย ว่าจะมีคนตามมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกเขา
มันไม่ได้ห่วงเชือกหรอกมันแค่จะหาคนไปแทนมากกว่า
ก็ จบ ใช่อะน้ำก็ประมาณนั้นนะครับที่ย่าเขาบอกก็เจ้าหนึ่งในเจ็ดอ่ะ
มันน่าจะหาคนไปแทนมันมากกว่า
ครับ ครับใช่อะนะ
เพราะว่าการที่ว่า
จบครับ
เออ การที่ว่าฆ่าตัวตายนั้น มันจะต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืมครับ โอเคครับ
เอาง่ายๆเรื่องนี้ถามว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อที่ มีความเป็นไปได้จริงๆแหละเพราะว่ามันคือเหมือนกับว่า คือเขาเอาไป คือมันเป็นของเขาแหละเขาจะตามมามันก็ไม่แปลกอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องห่วงอยู่แล้ว
ไม่หรอกมันแม่คิดว่ามันน่าจะแบบมาหาตัวแทนอะ
เออมาหาตัวแทนคือ
แต่มันพึ่งมันแทนกันไม่ได้เพราะว่า
มันจะว่าอย่างนั้นก็ได้มันจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าแต่คือ จะบอกว่าเขามาหาตัวแทน โดยตรงเลยโดยแบบว่าโดยตรงเลยเราไม่ได้ไปเรียกเขามาไหมอะไรอย่างงี้ไม่นะ คือเราไป
อืม เราไปเอาเหมือน
ข้องเกี่ยวกับเขาเองไง
ไปเอาไอ้เชือกเขามาไง
ใช่เราไปข้องเกี่ยวกับเขาเอง
อืมมันอาจจะอยู่ในเชือกอะไรเงี้ยมันอาจจะติดอยู่ในเชือกอะเพราะว่ามันใช้อันเนี้ย
แต่ถามว่า
เขาเรียกว่าอะไรอัตวิบัติตัวเองอะ
ไม่ได้ไม่ได้ติดอยู่ไม่ได้ติดอยู่ในเชือกแม่มันคือบ่วงของเขาไง
ก็ใช่ไง
มันคือสิ่งอย่างสิ่งของเป็นสิ่งของ ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไปไหนไม่ได้
ใช่เขาก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ
มันใช้ไอเนี้ยมันใช้ไอเนี้ยทำร้ายตัวเองไงแล้วคนที่เขาแบบที่เขาเรียกว่าคนฆ่าตัวตายมันจะต้องฆ่าตัวตายวนเวียนอยู่อย่างนั้นอะจนกว่าจะถึงเวลา
นี่คือถือว่าคิดดีแล้ว
เอาคืน
ที่ ที่เอาไปคืน ถ้าเกิด แต่ถามว่าถ้าเกิดหายไปเนี่ย ถ้าเกิดหายไปเขาก็จะตามมาตามไปหาคนที่เอาไปแต่ถ้าเกิดเผานะบอกเลยหนัก
เรื่องใหญ่
ถ้าเกิดทำลายทิ้งนะหนักเพราะว่า
ก็ตั้งแต่มาตั้งแต่ที่เอาเชือกไปคืนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วใช่ไหม
ตามจริงก็ต้องมี
ใช่ครับนาน้ำก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ปกติเลยครับ
เออเพื่อนแล้วเพื่อนทุกคนตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับมียังมีอยู่ครับก็มีติดคุกโดนจับบ้างซึ่งมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วครับ
เออไม่ต้องพูดตรงนั้นแค่พูดแค่ว่ามีชีวิตอยู่พอ
ใช่ <laughs> ครับ
โอ้โห ไม่จำเป็น
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น
ติดคุกติดคุกโอ้โห
นี่ก็ไม่ต้องขยี้ โอเคแค่รู้ว่าเออถ้ามันทำถูกมันเดินมาถูกทางนะถ้าอย่างเป็นชุดอีเสือนี่ก็แบบไม่สนใจอะไรเลยเอาจริง
เนาะ โอ้ย
เป็นชุดพวกแกอะ
โอ้ยถ้าเป็นชุดผมก็คือ
ฉันเลิกคบตั้งแต่EP แรกแล้วบอกเลย
ถ้าเป็นชุดผมเผลอๆน่ะเขาบอกว่าให้เงี้ยให้เอาไปคืนน่ะโอ้โหบอกเลย
ก็ไม่ทำ
บอกเลยว่าบอกเลยไม่ทำเผลอๆเผลอๆทำลายทิ้งด้วย
เออน่ะ ไอ้พวกอะไรนะไอ้คนตัวไอ้ตัวเก่งๆกลางๆนั่นน่ะ
เก่งๆกลางๆสุดท้ายก็ไป แตกวง
อืม โอเคมีอะไรถามมีอะไรถามอีกเปล่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็เนี่ยแหละคือผมเพิ่งไปเดนอันนี้ก็คือเพิ่งรู้มาด้วยแหละเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งที่ไปศึกษามาเหมือนกันเขาไปฟังเรื่องคนอื่นเขาเล่ามาด้วยแหละอะไรอย่างนี้
อืม
ที่แบบ เกี่ยวข้องกับ คนแบบเขา ทำการแบบ เรื่องนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
ทำร้ายตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยแล้ว แล้วสิ่งของชิ้นสุดท้ายของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไป เขาจะตามแต่ถ้าเราเกิดเราทำลายถ้าเกี่ยวกับเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำร้ายตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเราทำลายก็คือเหมือนกับตัดโอกาสของเขาอะ ตัดโอกาสไม่ให้เขาแบบว่า
อืม ไป
ไม่ให้เขาทำร้ายตัวเองต่อในบ่วงกรรมของเขา
ไปไป เออ
เออ
ว่าไม่นั่นแหละเราก็ไม่รู้แหละสิ่งลี้ลับบางทีเราไม่นั่นก็อย่าไปลบหลู่ดีกว่า
คือเชือกนี้เผลอๆเขาอาจจะต้อง
นัดไม่อยู่แล้วมั้งนัดนัดน่าจะไปคุยกับแฟนยาวแล้ว
คือ คือเหมือนกับเชือกเนี้ยเขาอาจจะแบบว่าเขายังคงต้องแบบต้องใช้มันทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาอีกหลายครั้งอะไรเงี้ย
อ้าวมัน
แล้วเราไปเอามา
ใช่ มันต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่แล้วเราไปเอามาแล้วเราไปเอามาทำให้เขาแบบเขาไม่สามารถทำได้ไง
วนเวียนอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะหมดอายุขัยไง ไม่แต่จริงๆอะแต่จริงๆอะถึงจะมีเชือกหรือไม่มีเชือกอะเขาก็ต้องวนเวียนอยู่ที่เดิมเขาก็ต้องทรมานเหมือนเหมือนเหมือนก่อนที่เขาจะสิ้นใจอะอยู่อย่างนั้นอะวนอยู่อย่างนั้นอะจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยอะเขาต้องทำ
ต้อง ต้อง
เหมือนเหมือนกับว่าพอถึงเวลาสมมติว่าเขามาผูกตอนสองทุ่มใช่ไหม พอถึงสองทุ่มปุ๊บเขาก็ต้องมาวนเวียนอยู่ที่เดิม
ใช่ ใช่แต่อุปกรณ์ก็ต้องมีด้วยไงอุปกรณ์ที่เขาทำก็ต้องมีด้วย
ของทุกวัน ไม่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 ไออุปกรณ์ไม่จำเป็นเพราะว่าแม่เคยเห็นที่แบบว่าเวลาที่เขาไปเก็บจริงๆแล้วอะที่เขาไปเก็บตามที่ว่าเขานั่นตัวเองอะ
ไม่ใช่แค่สถาน
เขาแบบบางทีพวกมูลนิธิหรือว่าพวกเขาเรียกอะไรสัปเหร่อหรืออะไรเงี้ยเขาจะเอาไปทำเลขทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปบางบางบางทีญาติพี่น้องเขาก็เอาไปเผาด้วยเผาเผาไปพร้อมกับร่างไง
อืม อืมนั่นแหละ
นั่นแหละจริงๆจริงๆไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นแต่ว่าเรื่องเรื่องอะเขาอาจจะยังวนเวียนอยู่กับเชือกเพราะว่าเชือกจริงๆอะต้องเอาไปด้วยนะจริงๆต้องเอาไปทำอะไรนะอะไรพวก
ถูกต้องเอาไปด้วย
ทำทำส่วนกุศลทำอะไรด้วยนะจริงๆอะ
ใช่แต่นี่เขาได้
เชือกอะจริงๆอะเขาต้องเอาด้วยคราวนี้ว่าเขาคงไม่รู้เรื่องอะไม่งั้นก็คนที่คนที่ขิดเนี่ยอาจจะแบบมาจากบ้านนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีญาติไม่มีอะไรอย่างนี้
เอออาจจะเป็นประมาณนั้นแต่ถามว่าแล้วก็เขาเขาได้เก็บร่างไปหรือเปล่าทำไมถึงถึงได้มีมือมีมีมีเท้ามาได้ยังไงหรือว่ามันเป็นแบบภาพภาพหลอน ไอ้มัดก็รีบลงจัง
อืม
ไอเราก็สงสัยจัง
เรา ใช่ครับอืมเล่าครั้งแรก ครั้งแรก
ไม่แล้วตอนตอนที่ว่าสรุปว่าไอ้ไอ้มือไอ้เท้านั่นแหละคือคือเรา คือมันเขาเขาเก็บตอนที่เขาเก็บร่างไปอะร่างมัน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 เปื่อยเหรอมันเปื่อยแล้วเราไม่เจอแขนขาหรือว่ายังไง หรือว่ามันเป็นภาพหลอน
แม่ หรือ แม่หรือหรือมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือ
ภาพหลอน
ไม่มีใครมาเก็บ เป็นศพเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา
อ๋อตรงนั้นมันมีประวัติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแบบมันเหมือนมีประวัติเยอะอยู่แล้วใช่ไหมตรงนั้น
อืม
งั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะมา อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวก็ดีนัดแกใจเย็น มันก็อาจจะเป็นไปได้แบบประมาณว่า ถ้ามันยังมีมันมีที่ที่ตรงนั้นมันมีประวัติอยู่แล้วอะอาจจะเป็นไอตัวที่มันอยู่แล้วอะหลอกล่อให้ไอคนนี้แบบจิตตกอะเห็นไอคนนี้จิตตกแล้วก็ไปเพื่อไปอยู่แทนตัวเองไง
อืม
อืม น่าจะหาตัวแทนอะประมาณนั้น ที่เดิมเลยใช่ไหม อ๋อ แล้วเป็นไปได้นะเสือนะ
ใช่ไม่ใช่
หาตัวแทนนะหาตัวแทนอะ
คือวิญญาณเด็กเนี้ยกลุ่มเนี้ยเขามีวิธีแค่สองวิธี คือชดใช้บ่วงกรรมของตัวเองหรือไม่ก็
หลอกให้คนอื่นไปอยู่แทนตัวเอง
คนมาคนมาอยู่แทนคนมาอยู่แทนที่
พวกนี้ก็จะแบบว่าใครถ้าใครจิตตกหรือว่าใครอะไรเนี่ยนางจะหลอกล่อให้แบบ คิดสั้นคิดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่สามารถไปไหนได้ไง ทางเดียวที่เขาจะสามารถไปไหนได้ก็คือต้องมีคนไปอยู่แทน